ก็วันนี้ว่างครับ เดี๋ยวมาเซอร์วิส เจ้าธานอส มีโอลูกรักคันนี้กัน จอดมานานมาก ฝุ่นเกาะเต็มไปหมด เกาะยันยักษ์ใหญ่ เดี๋ยวออกมาเซอร์วิสหน่อย สภาพ เรามาถ่ายน้ำมันเครื่องกันเลยดีกว่า ใช้น้ำมัน E85 นะครับ ผมจะเพิ่มรอบ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เร็วกว่าเดิม น้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับ จะเป็นตัว Valvoline VR1 นะครับ ตัวนี้ 10W40 เป็นสังเคราะห์ร้อยนะครับ เติมแค่ 0.8 ทางไหนทางนู้นเนี่ย เรียบร้อยมันสายแตกไอ้เหี้ย รูดหมดเลยแบบ โถ่เอ้ย
โอ้สภาพนี้
นั่งเซอร์วิสตั้งนาน โหละเอียดเลยนะ
รออะไรอะพี่